ศุกร์ที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเช้านี้ก็วิ่งระยะทางสิบกิโลนะครับ โอเคครับเช้านี้ก็ยังได้อยู่ วิ่งกลับมาก็มาดูต้นไม้นะครับเนี่ยต้นมะยงชิดด้านหลังนะครับออกดอกแล้ว เนี่ยเห็นไหม เนี่ยออกดอกแล้วนะฮะ คาดว่าอีกสองสามเดือนก็คงเห็นลูกมัน ปีนี้ก็ออกเยอะอยู่นะครับเนี่ยเพิ่งออกตุ๊ปุติปิออกมา เพิ่งออกตุ๊ปุติปิออกมา แบบนี้ก็มีนะฮะ เนี่ย โอเคครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะติดลูกสักเท่าใดนะฮะตอนนี้ก็คงต้องให้น้ำ ให้มันเพียงพอก่อนนะครับ ปีที่แล้ว ไม่จับลูกเนื่องจาก อะไรไม่รู้ ปีก่อนๆหน้านั้นก็ได้อยู่ประมาณ สี่ห้า โล ปีนี้ก็จะมาดูว่ามันจะติดสักกี่โลกันนะครับ โอเคครับเช้านี้ก็ยังได้อยู่นะครับระยะทางสิบกิโล เสร็จแล้วก็มาดูต้นไม้ สดชื่นแต่เช้าครับวันนี้อากาศเย็นๆครับวันนี้ครับอุณหภูมิยี่สิบองศา โอเคครับ